ตารางเฮเยอ เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่าเนาะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ถ้าเราสองคนรู้จักกันอ่ะฉันก็ต้องมานั่งแคร์คุณ จะพูดอะไรตรงๆก็ไม่ได้
อ๋อได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ผมจะพูดอะไรกับคุณก็ได้
อืม
คุณไม่โกรธด้วย
ไม่
อีนวด หูกลาง นมแบน ตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกะลิง โกรธปะ
ไม่โกรธไม่โกรธเลย
หนุกดีว่ะ
หนุกพ่อมึงนี่ฮะขอกูเอาคืนมั่งอีเหี้ยไอสัตว์ไอหมากัดหมอยหอยนางรมอีนมแปดเต้าอีเด้ากับหมาอีกระดานเป็นลูกอีชิงหมาเกิดอีดอกทองอีหอยปัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำอีดำปัดเป็ดอีเห็ดแช่เย็นอีหมอยลุงลังโอ้ไอสัตว์ดัดจริตคิดว่าหล่อหน้ายังชั่วตัวยังเขียดเกลียดเชียบหายมองนิดมองหน่อยทำเป็นอายกูว่าหมายมึงหรอกไอ้ส้นตีน
ได้ คิดว่าด่าเป็นคนเดียวเหรอ ขอสักชุดนึงเลยไอ้ช้าคังคกไอ้ลกแผ่นดินไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้แหวกกอหญ้าไอ้บ้าห้าร้อยปวกใต้หลังคาประจวดปวดท้องร่องว่องกัญชาปลาไปกินเบ็ดเห็ดสามสีทีนี้สามรสเสียงดังทางตีเหล็กเด็กปัญญาอ่อนนอนเกากระโปงกะโหลกซออู้กูไม่กลับย่างเกลือเชื้ออหิวามาขี้คอขึ้นสนิมหิมสายขาท่าสุนัขตะวักตะบวยกล้วยตากแห้งแกงฟักทองทองเจ็ดโคตรมดเช็ดเจ็ดเต็มตัวว่าไม่รู้จบขึ้นอือหืดขึ้นคอหมอแฉกเหงือเผือกลมควันมันสำปะหลังโกดังเก็บโซกผัดเผ็ดเป็ดทอดกระเทียมเยี่ยมตกม้าหมาเกาเลือเดินขึ้นหลังถังหมักขี้ดีไม่ห่างเหินเดินไม่ดูทางก้างติดคอหม้อก้นทะลุกระชุก้นรั่วหัวองคชาตกระจาดปลาแห้งแทงไม่เข้ารูปะทูแม่กองสององคตหดหัวในกระดองสมองเท่าเมล็ดถั่วตัวกินไก่ใจปลาซิวหิวตลอดศกงกเป็นนิจศิลป์หินใต้บาดาลดานักเลงเพลงผิดคีย์สีท้าบ้านจาดเปื้อนข้าวแมลงสาบทรงเครื่องเปลืองข้าวสุกกระปุกตั้งชายขายปลาแดกคนแบกกุ้งถุงข้าวเปลือกเสือกทุกงานหมาสังคมพระห่มสีซี่ศพไม่ฉีดฟอร์มาลีนกระถิ่นริมรั้วบัวเต่าถุยปุยไร้สังกัดกระปิดทั้งคืนหื่นเป็นสันดานขวานผ่าซ่ากากสิ่งปฏิกูพยูนตากแดดและสองนอจอหนังตะลุงถุงสองใบไข่ลูกเดียวเยี่ยวห่วยห่วยถ้วยสังขยาบูกระต่ายขูดมะพร้าวชาวสวนทุเรียนตะเพียนหางยาวเป้าหางขาฉลาดแต่เรื่องโง่โง่บุรุษมนุษย์สามาเชี่ยวชาญแต่เรื่องชั่วแกงคั่วหอยขมนิยมแต่เรื่องผิดจิตวิปลาสธาตุเงินตาชดายอดหางไม่หลักปักขี้เลนยิ่งเหลนหางไหมตะไคร่ในท่อน้ำจำตับเป็ดผู้เท็จหน้าด้านด้าคอหาส้วมซึมอึมครึมตลอดชาติหาดจอมเทียเที่ยงตะบันมาปากปากกระโหส้วมสาธารณะกระบะขี้แมวแจ๋วยี่สิบฝีพายควายเขาหักปากโคนเลตะเถนตกใต้ถุนในละคุณแผ่นดินเกิดระเบิดแสวงเครื่องพกกระเดือกตำข้าวมะพร้าวห้าวยัดปากกระเบือยัดก้นคอยแต่เลียเตี้ยหมาตื่นปืนกระบอกคดไอ้กบฏต่อราชบัลลังก์ นี่ขนาดคิดไม่ค่อยออกนะเนี่ย
ไอ้สัตว์